แล้วไฟข้างบนมันจะกระพริบ
เอ
อ่า
๊
มาครับถ่ายวิดีโอซีซั่นสองครับตอนนี้ได้เปลี่ยนคนถ่ายนะครับ
อ้าว
เรา เปลี่ยนตากล้องเป็นตากล้องสาว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้ำน้ำเข้าน้ำเข้า เฮ้ยน้ำเข้าจริงจัง
ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย
อ้าวได้อยู่
ไหวไหมเนี่ย
ยังมีชีวิตเหลือ
เฮ้ยมันมันเลี้ยวอ่ะ
สายดิ
เฮ้ยทำอะไรเนี่ยอ้าวน้ำเข้าจริงๆ น้ำเข้าเยอะจริงๆอ้าวเรือล่ม
โอเคโอเคกลับเข้าฝั่ง อยู่เฉยอยู่เฉยจูน
รักษา balance รักษา balance
เพิ่ง balance ก่อน เดี๋ยวต้นพายต้นพายนะ
เออไม่ไม่ไม่ทางนี้ตะอย่างเดี๋ยว
เย้ เครื่องขยับ
เฮ้ย
เฮ้ยลม
พี่พี่เปิ้ลเอียงขวา
ลม น้ำเข้าหมดแล้วลม
เฮ้ยเริ่มเริ่มแล้ว ไม่ ขอไหว้ก่อน
ไอ้กล้องยังถ่ายอยู่
เฮ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วย
เข้าฝั่งเข้าฝั่งเข้าฝั่ง
จับไม้พายไว้อย่าให้หาย มา มาพี่เปิ้ลไหวอยู่นะ
ไหว
ปั่นขาก่อน
โอเค
ไม่ โอ้ โอ้
ถ่ายต้นมา
โอเค ไททานิก
เฮ้ยโหหน่วยฟังกูจะว่าเองถึงแล้ว
เฮ้ยช่วยหน่อยเด้
ไอ้จูนตีตี
อะไรวะเหี้ยเรือตั้งใหญ่
เออ โอ้
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยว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 เบรกเบรกเบรก
เฮ้ยช่วยถือกล้องไว้หน่อย
เอากล้องไปด่วน
ก็ยังถ่ายอยู่ครับ
ยังถ่ายอยู่
ยังได้อยู่
เดี๋ยวจะชนต้นเลย
เรือ เรือเราได้ล่มไปแล้วครับ ก็ฟังก็ฟัง
ส่งส่งรับไปรับกล้องก่อนไปรับกล้องก่อน
ช่วยรับกล้อง
เอาเองอยู่ได้เอาเลยให้มันกันก่อนดิ
เอารับกล้องก่อน เดี๋ยวเปิ้ลจะได้ช่วยไง
กูว่าตุ่นท่วงมันผิดว่ะ
ไฟ ไฟข้างบนน่ะมันยังติดเปล่าวะ
ติดติดมั้ง
กดเต๋ากดปุ่มชัตเตอร์ข้างบนทีนึง
แต่ตะกี้ไม่เห็นว่าไอ้นี่นะ
หรือว่าจะถ่ายไว้ก็ได้
พัก พลิกกันนะ
เอาเอาไม้พายไปก่อน
เอาไม้พายไปก่อนเอาไม้พายไปก่อน เฮ้ย
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
คอยคอยรับอีกอันนึง
ตัวจะชนมันดิ
ดูเรือเราด้วย
ยังอยู่
เฮ้ยน้ำเข้าหมดแล้ว
คุณอย่าเพิ่งกด
อะไรยกยกยกขึ้นดิ
น้ำเข้าตรงกลาง
พา
ปรับ
พาไปฝั่งก่อนพาไปฝั่งก่อน
หมดแล้วนาย ไปฟังก่อน
ปรับตรงนี้ดิ
เรือเล็กไม่ควรออกจากฝั่ง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปคู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่ากดอย่ากด
เฮ้ยอย่าพลิก
อย่า
อย่าพลิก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 
จูนอย่ากดอันนี้ จูนอย่ากดอันนี้เดี๋ยวอันนี้ไป
เฮ้ยน้ำเข้าหมดแล้วอ่ะ
เออพายมันไป
อันนี้ไปก่อนไอ้นี่ไปก่อนติ้ว
ให้มันคว่ำไหมไหม
เออ
เดี๋ยวตั้งพี่เปิ้ลลองปล่อยดิมันจะลอยปะ
พายพาย
พายไปลากลากเลย
ปล่อยดิ
อ่ะปล่อยอ่ะสองคนนั่นโอ้โห
พายไป
โอ้จับ
พายได้ปะ
พายไม่ถนัดว่ะ
ตรงไหนใกล้กว่ากันวะ
อ่ะตีตีตี
นู้นใกล้กว่าปะ
อันนี้
นี่ไหนนู้น
เออนู้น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 เอานู้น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 ไปตรงนู้นก่อน
มึงจะวนยังไงอะ ไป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 
ทางไหนดี
อันนู้นทางนู้นใกล้กว่า
แล้วกูจะวนไปยังไง
ที่นี่แม่งมีหนามว่ะสัตว์
ไม่ได้อะ
เดี๋ยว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 
ไม่ไปหรอก
มันพายมันเยอะไป
ดูแพงคริสเตียนแต่ต้นช่วยตีเท้าอยู่ ต้นอยู่
ว้าเหี้ย
เอาอีนี่
ท้ายแล้ว
แม่งหนามมีเสี้ยนตำไอ้สัตว์
แม่งเฮ้ย
ที่นี่มีเสี้ยน
ไปนู่นเลย
โอ้จูนมันหนีไปแล้ว
เอา
อ๋อ
เดี๋ยวกูขัดท้าย เข้าฝั่ง
เราจะไปถึงหมู่บ้านชาวประมงนะครับเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ยกลับอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
อย่าขำนี่เดี๋ยวเรือเอียง
เฮ้ยมันก็พายไว้ตั้งนานทำไมมันพังตอนนี้วะ
เราก็ว่าทำไมน้ำมันเข้ามาเรื่อยๆเข้าเรื่อยๆ
ตอนย้าย
โอ้ พอเดี๋ยวน้ำหนักน้อย
เออมันไม่ balance เนี่ย
Balancing เป๋เลย
เคยพาเรือแล้วจมเคยแล้วตอนนั้น
ไม่เกี่ยวหรอกพี่หาดิ
เรือแม่งคว่ำเนี่ย โอ้ย ตาเล่นเลย
มีมีมี
โอ้ย
โอ้ย
น้ำฟังน้ำฟังน้ำฟัง
น้ำตาเลย กูขาดน้ำตาเลย
เอาตีร้านหน่อยดิเออ เราไม่ค่อยไปเลยว่ะติ้ว
ไอ้เหี้ยก็เราดึงสองคันเนี่ยเหรอ
ฮะ
กูดึงลากอยู่นะ
มันบางอันมันเย็นมาตรงน้ำ
น้ำมันเนี่ย
โอ้ยเหี้ยน้ำตาเล็ด
ไม่ไปเลยเฮ้ย
เร็วเร็ว
นั่งเรือดีๆให้เขาพายง่ายๆหน่อยไหม ความก็ความเลย
เออคว่ำไปเลยดีกว่า
ความมันได้
น้ำมันจะได้ออกด้วย
เออ
โอ้ยตีมันเป็นคิวจะ
เออ
น้ำตาเล็ดเลยอะ
แตกเลย
กูว่าเราคว่ำเรือติ้วเลยดีกว่า
เฮ้ย
กล่องเลย
กล้อง โอ้ยเอาไปอันหนึ่งได้ไหมเนี่ย
เอามานี่ก็ได้
ใกล้ถึงแล้วอีกนิดเดียวทุกคนไปเลย
แม่งไม่ถนัดเลย
นี่ถือถือกูถือไม้ให้ โอ้โหเหี้ยแม่ง
เอาติ้วมึงเอาไงมึง
อะไรอ่ะ
หมดแรง
มึง
เหี้ยติ้วหมดเลย
ไปทางใดทางหนึ่งดิ
โอ้ยน้ำตาเลย เอ
ไอ้เหี้ยมันไม่ค่อย้ไปเลยวะไอ้สัตว์
ย เฮ้ยเรือขวาหรือซ้ายสักมุมดิ
ไม่อันนี้คัดท้าย
ขวาหรือซ้ายเออจะเข้าต่อแล้ว
ซ้ายหน่อย
เอาซ้าย
เหี้ยเชือกบาดนิ้ว
โอ้ยเหี้ย
เชือกบาดนิ้ว
ถือสองอันแม่ง
เออ
โอ้ยเหี้ยเชือกเชือกบาดเชือกบาด
อย่าเอียงอย่าเอียงเยอะ
เชือกบาด
เฮ้ยใจเย็นใกล้ถึงแล้ว
เฮ้ย
เสาดูมุมกล้องหน่อยเสา
เอ้ย
โอ้โหยังจะหาย
เอ้ย
นิดนึงอีกนิดนึง
เอ้ย
อีกนิดนึง
เอ้ย
ว่ายไปถึงฝั่งได้วิ่งว่ายไปก่อนเลย
เอ้ย
เย้รอดตายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขวาหน่อย
เอ้ย
เออตะคริวแดกพอดี
เอ้ย
รอดตายแล้ว
เหี้ยชูรักเรือล่ม
เอา
โอ้ยไอ้มันเป็นเลนว่ะ
เอาเหรอ
ลื่นลื่นลื่น
อ่างั้นไปอีกหน่อย
ต้องตรงนู้นอ่ะตรงน้องเขาอยู่อ่ะ
เอ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยจะรอด
อย่า อย่ากดดิ
ไปไปฝากกล้องเขาไว้ก่อน
อย่ากด
ไม่ชอบดินเลนนี้เลย
อันนี้นี่นี่นี่
หามุมหามุมหามุม
อ่าเนี่ยเนี่ยเขาเน็ตมา
หามุม ว่า
โอ้ยลื่นลื่นลื่น ไอ้คนลื่นอ่ะ
ถอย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 
ตรงนี้ตรงนี้ ถอย
ว้าย
ถอยถอยกลับมาดิ
ไม่ชอบ
ไปตรงนู้นไปตรงนู้น
ติ้ว
ไปตรงน้องเขาอยู่
โอ้ยคนลื่นอ่ะบอกไม่อยู่
เฮ้ยไม่มีทอนมาอย่างนี้ว่ะ
เรือจะหายแล้ว
ไม้ดันพื้นไว้อะเออ
เอาเอาพายยัน
โอเคติ้ว
เอาพายจิ้ม
ปกติ
เฮ้ยจะจะเข้าจะเข้าจะเข้า
เอ้ยเอียง ซ้ายมาหน่อย
ไม้แทนได้ไหมเนี่ย
อ๋อไอ้หินมันตีเตียน
ฮะ
อะไร ใครเกาะอยู่วะ
โอ้ยเมื่อย
เอาว่ายว่ายขึ้นฝั่งก่อนได้ไหม
เอ้ย
ลื่นลื่น
โอ้ยระวังระวังโอ้ยไข่อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
ให้หอย
ไข่ไม้
เออไม้ลื่นมาก
เอ้ยระวังไม้ระวังไม้
ตรงไหน
เนี่ยเนี่ยที่พี่นั่งอยู่เนี่ยเนี่ย
สูงป่ะ สูงหรือต่ำ
กูลงนะ
โอเคโอเคโอ
ต้องให้เท้า
กูลงนะ
เคลื่นหน่อยลื่นลื่นลื่น
ลงเลย
ไม่ชอบพื้น
อย่าเบิ้ล
นะ เราอย่าโค้งเพลงตาม
ลอยตัวไปแล้วกันนะ
กูทำให้ balance แล้วเนี่ยอ่ะ
อ่าเพียวเพียว
แล้วไม้พายหายไปหนึ่งวะเอายังอยู่ครบ
นี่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 
อ้าวเย้
เฮ้ยระวังระวังลื่น
เออ ลองมา ดูดิ
เอาวันเดือนปี
โอ้ย
โอ้ยมี